ในส่วนของหน้าแรกจะเป็นตารางเปรียบเทียบผลการสอบกับระดับที่ผู้เรียนสามารถลงเรียนได้ คลิกปุ่มต่อไป คลิกปุ่มเริ่มทำแบบทดสอบ ข้อสอบจะจับเวลาทันที สามารถกดข้ามไปทำข้ออื่นๆได้ โดยไม่จำเป็นต้องเรียงตามข้อ ไปที่ข้อ สามสิบ เมื่อต้องการกดส่งคำตอบ การวัดผลสอบ เกณฑ์การสอบผ่านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้ว ตรวจสอบผลคะแนน ตรงส่วนคะแนนที่ได้ เมื่อสอบแล้วได้คะแนนน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คลิกที่ปุ่มสีแดงให้เลือกซื้อคอร์ส ตามระดับที่แสดงในส่วนแสดงผล หากสอบผ่านเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คลิกที่ปุ่มสีเขียว เพื่อทำข้อสอบส่วนถัดไป เมื่อทำข้อสอบถึงส่วนสุดท้าย หากผู้เรียนมีคะแนนผ่านเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้สอบข้อสอบชุดถัดไป เพื่อให้วัดผลของผู้เรียนได้ตรงกับระดับการเรียนมากที่สุด คลิกที่ปุ่มสมัครสอบ ส่งข้อคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดข้อสอบนี้ คลิกเลย